เรานมัสการพระเจ้าวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ให้เรานมัสการพระเจ้าแด่พระนามพระเยซู ให้เราร้องแด่พระนามพระเยซูด้วยกัน ในความมืดมน พระองค์ทรงเข้ามา เปลี่ยนเป็นแสงสว่าง ในความทุกข์ทน พระองค์ทรงเข้ามา เปลี่ยนเป็นความชื่นชม คนที่สิ้นความหวังจะมีความหวังใหม่ คนที่พบทางตันจะเปิดหนทาง คนที่สิ้นความหวังจะมีความหวังใหม่ คนที่พบทางตันจะเปิดหนทางเพราะไม่มีสักสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะไม่มีสักสิ่งเกินกำลังพระองค์ เพราะไม่มีสักสิ่งจะหยุดยั้งพระองค์ เยซู ไม่มีฤทธิ์อำนาจใดที่อยู่เหนือพระองค์ พระองค์อยู่เหนือทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าอยู่เหนือความตาย ตะวันจันทราก้มกราบต่อพระพักตร์พระองค์ เยซู แด่พระนามพระเยซูข้านมัสการแด่พระนามพระเยซูข้าขอบูชาแด่พระนามพระเยซูข้าขอก้มกราบวันทา แด่พระนามพระเยซูข้าขอชูมือแด่พระนามพระเยซูข้าขอเทใจแด่พระนามพระเยซูข้าขอถวายวิญญาณ พี่น้องวันนี้เป็นวันอีสเตอร์เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยแด่พระนามของพระเยซูอีกครั้งหนึ่ง
ในความมืดมน พระองค์ทรงเข้ามา เปลี่ยนเป็นแสงสว่าง ในความทุกข์ทน พระองค์ทรงเข้ามา เปลี่ยนเป็นความชื่นชม คนที่สิ้นความหวังจะมีความหวังใหม่ คนที่พบทางตันจะเปิดหนทาง คนที่สิ้นความหวังจะมีความหวังใหม่ คนที่พบทางตันจะเปิดหนทาง เพราะไม่มีสักสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะไม่มีสักสิ่ง กำลังพระองค์ เพราะไม่มีสักสิ่งจะหยุดยั้งพระองค์ เยซู ไม่มีฤทธิ์อำนาจใด ที่อยู่เหนือพระองค์ พระองค์อยู่เหนือทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าอยู่เหนือความตาย ตะวันจันทราก้มกราบต่อพระพักตร์พระองค์ เยซู แด่พระนามพระเยซูข้านมัสการแด่พระนามพระเยซูข้าขอบูชาแด่พระนามพระเยซูข้าขอก้มกราบวันทา แด่พระนามพระเยซูข้าขอชูมือแด่พระนามพระเยซูข้าขอเทใจแด่พระนามพระเยซูข้าขอก้มกราบวันทา
ฮาเลลูยา วันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตรัสอย่างนี้ว่าพระเยซูตรัสกับนางว่าเราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีกแม้ว่าเขาจะตายไป และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย เธอเชื่ออย่างนี้ไหม หัวข้อในวันนี้นะครับเราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย เราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย พระวจนะของพระเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับที่มาถึงเราตอนนี้ ได้บันทึกเรื่องราว ของชายคนหนึ่ง ได้บันทึกครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขานั้นมีกันทั้งหมดสามคน คนนั้นชื่อว่าลาซารัส ลาซารัสเขามีพี่สาวสองคนชื่อว่ามารีกับมาธา และเขาก็เป็นผู้ชายคนเดียวในครอบครัว ปรากฏว่าตอนนี้เขากำลังป่วยอยู่ด้วยโรค และโรคนี้ ก็นำเขาไปสู่ความตาย เมื่อลาซารัส ตายลง ความรู้สึกของคนในครอบครัวตอนนี้ กำลังโศกเศร้า และร้องไห้ บรรยากาศครอบครัวตอนนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้า เต็มไปด้วยน้ำตา ของพี่สาว และก็เพื่อนบ้านที่มาร่วมงาน ที่น้องชายสุดที่รักของเขานั้น ได้จากไป เขาได้แต่คิดถึงคิดถึงคิดถึง น้องชายของเขา แล้ว น้ำตาก็ไหลออกมา ความตายทำให้จิตใจของเขานั้นฟอกช้ำเจ็บปวด พระเยซูคริสต์นะครับก็ได้มาในงานนี้ และเห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเต็มไปด้วยน้ำตาเต็มไปด้วยความเสียใจ พระเยซูคริสต์ก็สะเทือนพระทัยที่เห็นความตายอยู่ตรงหน้า พระเยซูคริสต์ก็ร้องไห้ด้วยความโกรธกับความตาย ที่ความตายทำให้จิตใจของมนุษย์นั้นฟอกช้ำที่ความตายได้ทำลายชีวิตของมนุษย์ ยอห์นกำลังจะบอกแก่คนในงานนี้รวมถึงเราด้วยนะครับว่าพระเยซูคริสต์จะไม่ยอมให้กับพระเยซูคริสต์จะไม่ยอมให้กับความตายอาเมน พระเยซูคริสต์จะไม่ยอมให้กับให้กับความตายความตายไม่อาจจะชนะพระองค์ได้ แม้ตายแล้วจะกลับคืนชีพอีก พระเยซูคริสต์ลงมาทำลายความตายให้สิ้นซาก อาเมน พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อกิจการนี้ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเขานั้นรอคอยมาตลอดชีวิตของเขา รอคอยที่จะมีผู้หนึ่งนั้นจะมาช่วยพวกเขา เพื่อพวกเขานั้นจะมีความหวังและกลับมามีกำลังใหม่ หลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ก็ไปที่อุโมงค์ฝังศพของลาซารัส ระหว่างทางคนก็พูดกับพระเยซูคริสต์ว่า พระพระองค์เจ้าค่ะตอนนี้ศพน่าจะเหม็นเน่าแล้วเพราะว่าเขาตายไปแล้วกี่วันครับ เพราะว่าเขาตายไปแล้วสี่วันแล้ว พระเยซูคริสต์ตอบกับเขาว่า ถ้าเธอเชื่อ เธอจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จากนั้น พระเยซูคริสต์ก็ให้พวกเขานั้นเปิดปากอุโมงค์ฝังศพ แล้วก็พระเยซูคริสต์ก็ร้องเสียงดังว่า ลาซารัสเอ๋ย ออกมาเถิด ทันใดนั้น พระคัมภีร์บันทึกว่าคนตายนั้นก็ออกมา กล่าวอย่างนี้ว่าคนตายนั้นก็ออกมามีผ้าพันมือและเท้าและที่หน้าก็มีผ้าพันอยู่ด้วยพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าจงแก้ผ้าที่พันออกแล้วปล่อยเขาเถิด พระเยซูคริสต์ ก็ได้เรียกลาซารัสให้ออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ หลังจากนั้น ลาซารัสก็เดินออกจากอุโมงค์ฝังศพ ออกมาหาผู้คนที่อยู่ ถ้ำปากอุโมงค์ ที่มารอเขาอยู่ ผู้คนอยู่ผู้คนเหล่านั้นนะครับพี่น้องครับที่เขาอยู่ ที่หน้าอุโมงค์พวกเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหลาย เมื่อพวกเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านี้ ทุกคนในงานกลับมามีความชื่นชมยินดี พี่น้องครับ สิ่งที่มนุษย์รอคอยมาตลอดชีวิต ที่จะชนะความตายได้ วันนี้ พวกเขาเห็นตรงหน้าแล้ว มีแต่พระเยซูคริสต์ผู้เดียวที่ชนะความตายอาเมน พระคัมภีร์บันทึกว่าคนที่เชื่อในพระองค์จะกลับคืนชีพอย่างนี้หลังความตาย ภาพการเป็นขึ้นมาจากความตายของลาซารัส เป็นภาพจำลอง ที่พวกเขานั้นรอคอย แล้วก็เห็นภาพปรากฏนี้ต่อหน้าเขา สุดท้าย ลาซารัสคนนี้ ก็ต้องตายอีก แต่ว่าพระเยซูคริสต์นั้นจะเป็นขึ้นมาจากความตายที่แท้จริง และความตายไม่สามารถจะเอาชนะความตายของพระองค์ได้ หลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ก็บอกกับพวกเขาอย่างนี้นะครับอย่างชัดเจนว่า เราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีกแม้ว่าเขาจะตายไป และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลยเธอเชื่ออย่างนี้ไหม คุณเชื่ออย่างนี้ไหม นี่เป็นคำถามของพระเยซูคริสต์นะครับ ที่เราต้องตอบที่ถามว่าเธอเชื่ออย่าง นี้ไหม คุณเชื่ออย่างนี้ไหม พี่น้องที่รักครับ พระเยซูคริสต์ลงมาในโลกนี้เพื่อกิจการนี้ มาเพื่อจะไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนและมอบชีวิตนิรันดร์ให้กับมนุษย์ ทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะมีชัยชนะเหนือความตาย ความตายไม่อาจจะชนะ ลูกของพระองค์ได้ เมื่อพระเยซูคริสต์ถูกตรึงถูกตรึงที่กางเขนและก็สิ้นพระชนม์พระเยซูคริสต์พูดว่าสำเร็จแล้ว บันทึกในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบกล่าวว่าเมื่อพระเยซูทรงรับเหล้าองุ่นเปรี้ยวแล้วพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วและก้มพระเศียร ลงสิ้นพระชนม์ พระเยซูคริสต์พูดว่าสำเร็จ แล้ว สำเร็จ แล้ว ที่พระเยซูคริสต์ลงมาไถ่มนุษย์ที่มาช่วยมนุษย์ทุกคนนั้นให้ได้รับความรอดที่มีชัยชนะเหนือความตายพระเยซูพระเยซูคริสต์พูดว่าสำเร็จแล้ว หลังจากนั้น ก็สิ้นพระชนม์ เมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ลง พวกเขานั้นก็เอาศพ ของพระองค์ลงมาจากกางเขนไปสู่ อุโมงค์ฝังศพ พี่น้องที่รักครับ พระเยซูคริสต์ลงมาในบนโลกนี้เพื่อจะบอกแก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ทุกคนว่า พระเยซูคริสต์นั้น ไม่มีพิธีศพ ไม่มีพิธีไว้อาลัย เมื่อสิ้นพระชนม์ ก็ลงไปที่อุโมงค์ แล้วในวันที่สามพระองค์ก็ เป็นขึ้นมาจากความตาย การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์นั้นเพื่อความรอดของมนุษย์ทุกคน ที่พวกเขานั้นรอคอยกันอยู่ วันนี้ พระวจนะของพระเจ้า บอกแก่เราว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์ทุกคนจะเป็นอย่าง พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ได้ชนะความตายอย่างสิ้นซาก ที่ความตายความเจ็บปวด ที่ความตายทำให้โศกเศร้าที่ความตายที่ทำให้จิตใจนั้นฟกช้ำ วันนี้ พระเยซูคริสต์ชนะความตายแล้ว และมอบให้กับมนุษย์ทุกคน ที่มอบให้กับ คุณ แล้วก็มอบให้ผม และพระเยซูคริสต์ก็ได้พูดถึง อนาคตที่เราจะไปเป็นภาพที่บอกว่าที่นั่น จะไม่มีน้ำตา ที่นั่น จะไม่มีการตายอีกปรากฏในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบสี่เอ่อบทที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดข้อที่สี่นะครับกล่าวว่า พระเจ้าทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยด จากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความเศร้าโศกการร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป นี่คือภาพแห่งความหวังของคริสเตียนทุกคน นี่คือภาพที่พระเยซูคริสต์ต้องการให้กับลูกของพระเจ้าทุกคน วันนี้คริสตจักรของเราได้จัดวันอีสเตอร์คือวันที่พระเยซูคริสต์นั้นเป็นขึ้นมาจากความตาย ที่ประกาศชัยชนะเหนือความตายที่มอบให้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นทุกคนให้ได้รับชีวิตนิรันดร์ ฝ่ายวิญญาณของผู้เชื่อทุกคนนั้นพระเยซูคริสต์รับประกัน ว่าคนนั้นจะได้รับชีวิต นิรันดร์ และจะมีชัยชนะเหนือความตาย วันนี้ พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราในยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบหกมาย้ำเตือนแก่เรา อีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตายคนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีกแม้ว่าเขาจะตายไปและทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย เธอเชื่ออย่างนี้ไหม คุณเชื่ออย่างนี้ไหม ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ